อันนี้เป็นของแถมน่ารักมาก เป็นโปสการ์ด กิฟต็อก แล้วก็เยลลี่ กิฟต็อกยูนิเวิร์ส อันนี้เป็นแจฮยอน อันนี้ก็เป็นกระดาษทิชชู่ที่เขาแถมมาให้นะคะ ขอบคุณนะ แบบได้เยอะมาก เอาการ์ดมาขอเรียกสักหน่อย น้องอินจูน เฮชาน มา จงมา จงมา ขอให้ได้ แล้วก็มาเริ่มแกะกันเลย ซองแรกจะมาไหมนะ อุ๊ยหอมอะ ลุ้นอะ อ้ายไม่ได้ ซองแรกผ่านไปนะคะ ก็คือนกค่ะ จะได้สักใบไหมเนี่ย ไม่ได้อีกแล้วจ้า สี่ซองแบบดวงเวอร์ น้องอินจูนมาแค่ชานมาเถอะ สักใบก็ยังดี นกอีกแล้วจ้า ก็คือซองสุดท้ายแล้วนะ ความหวังของทั้งสี่ซองนี้ จะได้ไหมเนี่ย จ้ะ ไม่ได้สักใบ อุ๊ยไม่เป็นไร เราอยากกิน เราซื้อมาเพื่อกินค่ะ นี่ไง ไม่ได้เลยครับ ถามจริง ดวงหมดแล้วแหละ มาดูซองกัน ก็จะประมาณนี้ เป็นรสไก่ผัดหัวหอมนะ ดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง อ๋อ มีเส้นกับนี้มาให้ เครื่องปรุงต่างๆ กลิ่นก็มาม่านั่นแหละ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มชิมดู เห็นน้องดรีมกินแบบน่าอร่อยมาก เห็นแล้วแบบอยากกินเลยอะ เดี๋ยวเราจะไปชิมกันนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง ใส่นี้ลงไปต้มด้วยเลยดีไหมโยนลงไป เดี๋ยวเราจะมาลองชิมกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นประมาณไหน อื้อหือ รสชาติคล้ายมาม่าหมูสับบ้านเรา แต่จะออกเค็มไปนิดนึง เค็มเลยแหละ แต่ก็อร่อยดี พอได้อยู่นะคะ ทุกคนลองไปซื้อชิมดู
예, 좋아요, 좋아요. 그 반대쪽 가서, 오케이.